สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอยู่กับพวกเรานะคะ SISSY GO ROUND
วันนี้วันนี้เรามาเปิดศักราชของรายการใหม่ของ GMMTV นะคะ นั่นก็คือรายการ Sip Sense Challenge อี พี ที่หนึ่ง
เปิดจิบสัมผัส
โรงพยาบาลหล่อที่สุดในประเทศไทย
พร้อมกันกี่โมงอ่ะไม่เป็นไร แต่ว่าอันนี้นะก็เป็นรายการใหม่ของ จี เอ็ม เอ็มเนาะแล้วก็
ใช่
มีตัวตึงมากมายที่เป็น
ที่เราชื่นชอบ
ที่เป็นแฟนคลับพวกเราอยู่แล้วจะพูดแบบนี้
<laughs> ที่เราเป็นแฟนคลับเขาอยู่แล้ว ก็คือหมอจิมน้องซี พี่แจน แล้วก็น้องมิก
อ่า อ่า
อ่ะ อันนี้คือเปิด อี พี แรกสี่คนนี้
ก็คือตัวตึงเลย
แล้วสายกรี๊ดมาทั้งคู่เลยทั้งแจน ทั้งมิกซิล
อ่าสงสาร
แล้วรอดูว่าหมอจิมจะต้องคอยประคับประคองทุกคนเออ
หมอจิมกับ น้องซีแหละ เออเพราะว่าดูสองคนนี้น่าจะมีสติ
หรือ หรือคดีพลิกสองคนนี้กลัวผี
เฮ้ยไม่รู้
เพราะฉะนั้นเราต้องไปดูกันจ้ะ
งั้นเราไปดูกันเลยจ้ะ
ไปเลย
วันนี้เราจะมาพบกับรายการท้าพิสูจน์
ท้าพิสูจน์เหรอ
เออ
อุ๊ยน้องลีนะ
ไม่ใช่
อุ๊ย
อุ้ยน่ารัก
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Sip Sense Challenge by Oishi นี่คือรายการ
Sip Sense Challenge by โออิชิ
Challenge นะครับ ที่ผมและซีจะชวนเพื่อนๆ มาเปิดจิบสัมผัสกับโออิชิกรีนทีชาเขียวกลิ่นข้าวโพดฮอกไกโดนะครับ
ฉันชอบมาก
อืม
บอกเลยว่าสนุกแน่ๆนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยมีถึง สาม อี พี เลยทีเดียว
เลิศ
พี่หมอจิมผอมลงปะ
แล้ววันนี้
แต่พอเนาะ
ก็เป็น อี พี แรกของเรา
อือฮึ
หรือว่ากำลังจะเข้าบทใหม่
สิ่งที่เราจะท้าพิสูจน์นั่นก็คือเรื่องของกลิ่นนั่นเอง
ครับ
แล้ววันนี้เราก็มาที่โรงพยาบาลผีสิงที่หลอนที่สุดใน
อืม
อ่
อ
ประเทศไทยเลยครับเฮีย
า มันเป็น escape room
ืม อืมอืม
กลับตัวทันไหม ไม่ครับไม่ทันแล้ว โอเค ไหนๆก็ไหนๆเราจะต้องไปลุยบ้านผีสิงกันแล้ว
อ้าว
ไม่เพราะว่าพี่หมอจิมเขา
กลัวผีไหม
กลัวครับแต่เฮีย
อยู่โรงพยาบาลไง
ใช
ไม่กลัวนี่
่
ไม่กลัว
กลัว
ผมเนี่ย ถ้าอยู่ในโรงพยาบาลจะไม่กลัวผีเลย
เออ
แต่ว่านี่อยู่นอกโรงพยาบาล ผมบอกเลยว่าผมเนี่ยกลัวสุดๆกลัวสุดๆ
อุ๊ย จริงเหรอ
นะครับ ซึ่งผมและซีกลัวทั้งคู่
ส่วนใหญ่เขาต้องกลัวกันในโรงพยาบาลนะ
เพราะฉะนั้น
เขาเป็นหมอไง
เราก็เลยมีเพื่อนซีมาอีกสองคนนะ
เออ
อ่า
ครับ มาช่วยเพิ่มความกลัวให้เรา
ไม่ได้มาช่วยกันนะ
ก็มาท้าพิสูจน์ Sip Sense กับพวกเราด้วยนะครับ
พอเขาเป็นหมอเขาก็เลยไม่กลัวเพราะว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าโรงพยาบาลเป็นเหมือนบ้านหลังที่สองเขาแล้วไง
อืม
โรงพยาบาลสวรรค์เบี้ยงเข้าไปจะเจอพี่แอนหรือเปล่า
ชื่อแค่ชื่อ หู
เฮียนเกิน
อุ้ย
อุ้ยเอ็นดูอ่
หมอจิมมี่
เห็นกันอยู่สี่
ะ
ตีน่ารักเนาะ
คนขนาดนี้นะครับ บอกเลยว่าสนุกแน่ๆนะครับ เพราะว่านี่จะเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ที่ท้าทายสุดๆนะครับ
เฮ้ย
เอางี้กลัวผีป่ะ
ผีที่
เขาดูผอมลงกันหมดเลยอะ
มีหลาย ๆเฉดแล้วเอาไว้ระบาย
ทุกคน
ทำไมอะ
ปะ
ที่เล่นเรื่องใหม่ไง
อุ้ย
ไม่แต่หมายถึงแบบทุกคนดูผอมลง
กลัวแล้วเริ่มเลย
รู้เลย รู้เลยกลัว เพราะว่า
หรือเพราะเรา
จะเล่นตลก
ใช่ด้วย
เอางี้ เดี๋ยวเล่นตลกให้ดู
เออไหน
ก่อนที่เราจะเริ่ม challenge เนี่ย เรามาเปิดจิบสัมผัสกันก่อนดีกว่า
เออ
แค่สูตรและ sip ความหอมอร่อยของชาเขียวแท้และข้าวโพดฮอกไกโด
โออิชิกรีนทีกลิ่นข้าวโพดฮอกไกโดเนี่ยเขาผลิตจาก
ใช่น่ารักมากเลยอะ
ยอดใบชาอ่อน ถึงสามใบนะครับ หอมอร่อยสดชื่น จากชาเขียวแท้คุณภาพสูง และข้าวโพดฮอกไกโดนะครับ แถมได้ประโยชน์จากคาเทชินด้วย รู้จักไหมคาเทชินคืออะไร
คืออะไรอ่ะ
คืออะไร
คือมันเป็นสารที่พบได้ในใบชา แล้วก็พบได้มากสุดเลยเนี่ย คือชาเขียวอ่า
และที่สำคัญคือเหมาะกับพวกเรามาก ๆ เพราะน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์อร่อยลงตัวแน่นอนครับผม แค่เปิดแล้วจิบ Sip Sense ก็สดชื่น
ดูมิกซิลสติหลุดไปแล้ว คิดถึงก็จะไปเจอผีแล้ว
Sip Sense Challenge จับคู่เข้าไปตามหาโออิชิกรีนทีกลิ่นข้าวโพดฮอกไกโดให้ครบ สี่ ขวด โดยก่อนจิบจะต้องมี heart rate ไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบ บี พี เอ็ม ทีมไหนทำเวลาได้เร็วที่สุดจะ
แล้วก็ตื่นเต้นอยู่อ่ะ ก็ต้องพยายาม calm down ก่อน
จะให้แขกรับเชิญเข้าก่อนปะ
แล้วแต่
แล้วแต่เหรอ
เป่ายิงฉุบ
เอาเงี้ยตัวแทน
สองชีวิต
สองชีวิตเป่าทั้งสองคน
โอเค โอเค โอเค
เป่ายิงฉุบ
ของชีวิตของชีวิตอีก
เป่ายิงชุบ เป่ายิงชุบ
เสียงกรี๊ด
ถ้าพร้อม
แค่ยังแค่ยังไม่ได้เข้าเนี่ย
เลยค่ะ
ที่นี่มัน
ที่ที่ไหนอ่ะ
ไม่
มีโรงพยาบาล
ใช่
แก ฮัลโหล ที่นี่มันมีแต่รอยมือเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีเลือดด้วย
คุยกับ
คุยกับใคร
ผมกำลังแบบสงบสติอารมณ์อยู่
เยอะ
ไม่บอกตรงว่ากลัวจริง อันนี้กลัวจริงเลย
เอ็นดูพี่ดูฟังไว้ใต้กองไฟ อุ๊ย แจนขึ้นเยอะแล้ว อุ๊ยดูมีขึ้น
อันนี้คือแค่ดู วี ที อาร์ นะ
เออ ก็หาง่ายอยู่นะ ไม่ต้องแบบหาอะไรเยอะ
เอ๊ะเขียวโอ้ยกูแดง
แต่เขาต้องห้ามไอ้นี่ไงเขาต้องห้ามห้ามเกินไงถ้าจะกินอ่ะ
อืม
นะ
ต้องลดถึงร้อยสามสิบ
เก็บไปด้วยเหรอ จะถือให้ก็ได้
ว่าปะ
อ๋อช่วยกัน
อืม ก็คนใดคนหนึ่งกินได้นะ
มิกดูไม่กลัวนะ
เออมิกดูไม่กลัว
หรือไม่เขาก็เตรียมใจมาแล้วไง
ตกใจอะไรอย่างเงี้ย
บางคนที่เขาเตรียมใจมาเล่นอ่ะ
อ่าก็จะแบบมีภูมิคุ้มกัน
มันจะคิดอยู่แล้วว่าจะเจออะไรเงี้ย
แล้วเขาขำเขาขำใหญ่เลย สติ
หรือแบบหลอกตัวเองให้ตลกอยู่
โหเป็นบรรยากาศจริงกลัวน่ากลัวนะเนี่ย
พวกเขาแกล้งฉันตลอดชอบเอาผ้าวาดของฉันไปดีที่ฉันไปเอามันคืนมาแล้วพวกเธอช่วยฉันเอาผ้ามาเรียงคืนได้ไหม เฮ้ยแล้วอีกอันอยู่ไหนอะ
อุ้ยข้างหลัง
เธอมานี่มานี่ยืนด้วยกันได้ไหมสงสารพี่แจนอ่ะ
นี่หรอ
อุ้ยมาจากไหนวะนะตกใจหมดเลย
ใต้เตียง
โอ้โหมิกร้อยสี่สิบ มิกดูชิลแต่ขึ้นร้อยสี่สิบกว่านะ
อุ้ยเขาเล่นเก่งอ่ะเขาเร็วจังเลยอ่ะ
เนาะ เขาได้เป็นผีใช่ไหม
เหมือนแบบแป๊บๆอยู่ข้างล่างแป๊บๆอยู่ข้างบนแป๊บๆนั่งแป๊บๆนอน
หรือจริงมีหลายคน แต่เราเห็นแค่
มีกินได้
มีกี่ เขาน่าตื่นเต้นเฉยๆที่มันขึ้นเร็วอะแต่ แจนน่าจะกลัวจริง มันเลยไม่
เป็นจังหวะจังหวะเออของมิกอะอุ๊ยเขามาเข้าใกล้มาก
Run.
แล้วปิดประตูตีผีอ่ะ
ไม่ได้ยิน
อุ้ยมาต่อเลย ขยันหลอกจริงคนนี้ อุ้ยไม่เห็นหน้าเลยเนาะ
มิกนำไหม ให้มิกนำเปล่า
ไม่กลัว
ฉันนำไหมล่ะ
มา
ไม่ออกก่อนนะไม่เห็นนะ โอเคโอเคได้ละได้ละ
อุ้ย เห็นอะไรอ่ะ
ข้อความ โอ้ผีขยันวิ่งเนาะ
ผีขยันมาก
ผีโหดมาก แล้วก็คือโอ้สองตัวเอง อ๋อเขาต้องแบบให้มาตามทาง
เออเขาไล่ไล่ให้ไปตามทางเขา
ไม่งั้นเดี๋ยวแบบไม่ไปนี่ปิดประตูเลยปึ้ง
อุ้ย ทางน่ากลัว
ลงไปเลย
ไม่พี่แจนกระโดดลงไปไม่เจ็บหรอ
ไม่เจ็บเจ็บ
อุ้ยกูวองสูงอ่ะ
ไม่ไปลงไปอีกชั้นหนึ่ง
โว้
เราไม่ได้ทำ
อะไรวะ
อ๋อ
อุ้ยเกมน่าไปเล่นมากเลยเนาะ
แก๊งเรา
อืม
หนังหมี
พัง
ผีผีตุยอ่ะ
ผีร้องขอชีวิต
เฮ้ยถ้าเอาแก๊งพี่เนย่า
เหนื่อยวะ
โอ้ย
ได้ค่ะดื่มได้
สงสารผี
ผีออก
เหนื่อยจะได้กินบ้าง
เมื่อไหร่เธอจะ
ผีงงนะ
เห็นสีเลย
เวลาเดินอยู่นะ
ไป
แจนยังไม่ได้ดื่มเลยอ่ะ
ก็คือ
มาทางนี้ที่นี่กันครับ เดี๋ยวให้ทุกคนรีบตามมาในที่นี่ไม่ปลอดภัย เดี๋ยวให้ทุกคนรีบขึ้นรถนะคะ
อุ้ยขึ้นรถเหรอ
ห้ามลงรถโดยเด็ดขาด
น่ากลัวนะขึ้นรถอ่ะ
จะรอดไหมเนี่ย
หรอเขาขับรถฝั่งนี้เหรอวะ โอเคครับ
มีรถพวงมาลัยซ้ายด้วย
เปิดขึ้นกระจกขึ้นยังไง
อุ้ย
อ้าวผีลากไปแล้ว ในรถ
อุ้ย เท่ากันเลยอ่ะ
แต่พออยู่ในแต่พออยู่ในรถก็แบบ แต่พออยู่ในรถก็คือแบบดูปลอดภัยอะ
แต่ว่าทุกคนแบบ
เยอะ แต่ว่า
เล่นขึ้นกันหมดเลยนะ
ขึ้นประมาณร้อยสามสิบไง
เนี่ย
แต่ว่าตอนลงจากรถอะขึ้นสูงเห็นปะน่าจะกังวลว่าแบบถ้าเปิดประตูรถออกมาแล้วจะเจออะไรไหม ซึ่งเป็นไปได้เราก็จะกังวล
อุ้ย ยังไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ตรงนี้
มีน่าจะมีที่หลบมุม
heart rate ไม่พุ่ง คือมันไม่ตกใจไงมันเห็นเป็นเรื่องเป็นราวอยู่ โอชิกี่ขวดนะ
สี่
ขวดสุดท้ายแล้ว
ว้ายยังกินได้
อุ้ยครั้งแรก
ครั้งแรก
ไม่
กินอีกได้ปะ
ยังไม่หลับเลยอ่ะ
อ่ะตอนกลับ
โอเค กลับยังอ่ะ นี่เสร็จยังอ่ะ
อุ้ยมาอีกแล้วโอ้โห
คอมโบ ผีสะดุ้งกันนะ ผีแอบสะดุ้งขำกันนะ
กลับมาที่เดิม ตายแล้วหลงกันตรงนี้
หลง
หลงกันตลกอ่ะ
เดี๋ยวเขาให้กินไหมเหรอ
จีบแล้ว
อันนี้อันนี้จีบหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อกี้เขาบอกว่าไม่ได้จีบ
นี่แดงแป๊ดอยู่เลยดูดิ
โอ้โหร้อยหกสิบกว่าเลยอ่ะขึ้นอ่ะ
แดงแป๊ดกันทุกคน
เพราะหลงไง
ก็โหดอยู่นะ
หรอเอ้ยเดี๋ยวพูดหน่อยพูดหน่อย
ไปฟิตเนสมาไม่ช่วยนะ นี่ไงบอกแล้ววันนี้จะบอกว่าพี่แจน
เก่งมาก
พี่แจนกินโอ้โหสะดุดล้มสะบัดเลยก็เอากลัวมาไม่ได้ไงกลัวพี่วิ่งไม่รอดก็เลยแบบ
ไม่แล้วเมื่อกี้คือแบบเหมือนมีช่วงจังหวะแบบแยกกันหลงกันฉันก็เฮ้ยมิกเป็นไรปะวะพอเพื่อนเขาหน้าไป พี่ตรงเนี้ย พี่ตรงเนี้ย
ร้อยหกเอ็ดนี่ใครอ่ะ
แจก
บอกเลยนะว่า
พี่พี่หมอจิมแอบกังวลนะหน้ากังวล
รักษาซีและตัวเองด้วย
พร้อมนะ
ไม่พร้อมไม่พร้อมได้ด้วยเหรอ
มาถ้าพร้อมแล้ว
เห็นพี่หมอจิมกรีดทำไม
เออ
พี่หมอจิมแบบไปปกป้องก็ได้นะ
ฟ้าคืออะไรอ่ะ
ฟ้าคือ
ไปให้รอดค่ะ
เราอาจจะน่ากลัวกว่าผีก็ได้
ใช่หมอจิมเจอเราก็ไม่กลัวแล้วผี
อุ้ย
น้องซีไปเร็วมาก แต่ของแจนกับมิกก็สตาร์ทที่ร้อยแล้วนะ
เออ นี่เขาน้อยมากเลยดิ เหมือนแบบแค่ตื่นเต้นว่าเออเริ่มงานอุ้ยพี่หมอจิมลดลงเรื่อยๆแล้ว
พี่หมอจิมเก่งอ่ะ
อุ้ยได้กินทั้งคู่เลยเพราะว่าซีก็ร้อยเดียว heart rate คนปกติอยู่เท่าไหร่
เนี่ยกำลังจะดูหกสิบถึงหนึ่งร้อย
ก็ยังปกติทั้งคู่
อุ้ยเข้ามาห้องแล้วเฮ้ย
เออ
เอาภาพมาเรียงคืนได้ไหมอ๋อ
มี mission มี mission
ได้สิ
เฮ้ย
ไปแล้ว
ขึ้นเร็วเลย
แล้ว
ขึ้นทีคือเร็วเลย
นี่พี่หมอจิมกินละ
อ๋อเป็นแบบ feel โชว์
เออ วัดวัดความกลัวอุ้ยน้องซีอุ้ยน้องซี อุ้ยน้องซี
อย่าแต่พีพีลมเลย
น้องซี แต่ก็ขึ้นไม่สูงทั้งคู่เลยเนาะ ดูซีดิ ซียังไม่หยุดกรี๊ดเลยอ่ะ
คือเหมือนกรี๊ดให้ปลดปล่อยความกลัวไง แต่ปิดตาไปแล้ว ก็คือไม่ดูดีกว่า
โอ้ยแต่ลงเร็วลงเร็วอยู่
นี่
พี่หมอจิมพี่หมอจิม
พี่หมอจิมเหมือนจะแบบเป็น feel ว่าตื่นเต้นตอนแรก แล้วก็แบบพอรู้ว่าเขาจะทำอะไรบ้างก็แบบเหมือนเบาลงใช่ปะ
เขียว
เขาสงบกันเลยนะ
เขาคิดว่าคอแห้งแดงยังแดงอยู่เปล่าเฮ้ยม่วงแล้ว
ดื่มได้คอแห้ง <laughs> ก็น้องกรี๊ดตั้งแต่เข้าเลยอ่ะ
แต่จริงนะ
อุ๊ย แล้วมีคนนี้ขยันด้วยนะ เขาคงคิดว่าเราหยุดพักนานแล้ว
คือผีเหมือนต้องใช้เสียงช่วยอ่ะ เพราะว่าสองคนนี้ดูไม่สังเกตผีอ่ะ
ใครที่วิ่งหาผีเมื่อกี้หมอจิมเหรอ
หมอจิม
กระโดดโอ้ย ถ้ามันสูง
ไม่ใช่น้องซีหรอ
คนขากางเกงกางเกงขาวอ่ะ
น้องซี
ไอปีไปไหนเนี่ย
ซ่อน ซ่อนทำไม
นี่โอ้โห
กระโดดลงเลยเหรอ
โดด
โอ้โหไม่กลัวเลยเหรอวะ
อย่างเร็วอ่ะ
ออกข้างนอกก็มองเห็นอยู่
อันนี้อาจจะสนุกหมายถึงว่าแบบ feel แบบได้เล่นอ่ะ
อืม อ๋อสองคนนี้ไม่ได้เห็นตอนมิกซิลกับแจนเพราะว่าเดี๋ยวเขาเห็นห้อง
อ๋อ นี่คือกลัวกลัว
เอ้ยดูดิ
ออกแขนรุดมาแล้ว
อุ้ย
อันนี้จิมมี่อาจจะจิมมี่อาจจะกลัวท่อ
อะไรมาข้างหลัง
มาแล้วคนที่สาม
ขวดไหนนะขวดสาม
พี่หมอจิมลืมไม่ได้
ชื่นใจ โอ้ย
เพราะว่าเขาเป็นหมอไหมเกี่ยวไหม
ที่นี่ที่นี่มาโรงพยาบาลร้างนะครับ เดี๋ยว
เอาไปแล้วไปรถละ
เดี๋ยวให้ผู้เล่นรีบขึ้นรถก่อนนะครับตอนนี้เพราะตอนนี้มันไม่ปลอดภัย
แย่มาก
ว่ามาใกล้ๆแล้ว
คนนึงปิดตาคนนึงปิดหู
ใกล้ๆแล้วนี่แหละนี่แหละทำถึงมาก
รู้แล้วรู้แล้ว เฮ้ยแต่เขาก็ลงกันเร็วทั้งคู่เลยอ่ะ ดูไม่ค่อยน่าห่วงเลยคู่เนี้ย
มีสติ
อืม อุ้ย
เปลี่ยนเรื่อง
อุ้ยเรื่องไม่เหมือนเดิม
เพราะว่า อุ้ยเมื่อกี้พี่หมอจิมกันน้องปะ
อืม
ไม่ เขาแยกกัน
ฉันฉันก็เห็นอยู่ว่าฉันเห็นว่าเหมือนหมอจิมทำอย่างนี้
แต่เขายืนอย่างนี้เฉย
โอ้โหคู่นี้อันแบบอยู่ที่ประมาณร้อยต้นๆตลอดเลย ซี ซีมาละ
แล้วผีก็ ต้องผลักออก
แล้วหมอจิมไม่รอน้องเลย
เฮ้ยทำไมดูไม่กลัวเลยอ่ะ ดูไม่กลัวเลยอ่ะ พี่ดูไม่กลัวเลยนะเมื่อกี้เอาดีๆพี่ออกมาดูชิลมากกลัวปะ
เมื่อกี้ไอ้ซีวิ่งผิดทาง ตอนสุดท้ายไอ้ซีวิ่งผิดทางแล้วไม่ไหนไม่ไหนไม่ไหนแล้วก็เดินกลับไป
มือเย็นสะบัดเลยจิมมี่
เย็น
โอ้โห เย็น
ไม่แต่ได้ข่าว heart rate สูงกว่านะสูงเลยนะ
สูงกว่า
ไม่ที่สูงอ่ะเพราะไอ้นี่
ทำไมอ่ะ
อันนี้เก
ตอนไม่ตอนคลาน
เออ
อยู่ดีมันก็คลานเร็ว
อ๋อแล้วนี่ต้องคานให้ทัน
ออกก็เลยเหนื่อยก็เลยไม่รู้ว่าเราหนีอะไร
คลานเร็วทำไมวะ
เวลาผีก็ก็ตกใจแต่ว่ามันอาจจะไม่แดงแต่ว่าพอไอซีมันมันอยู่ดีมันคลานเร็วอ่ะแล้วเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะอันนี้ตกใจจริง
คือเราอ่ะได้ยินเสียงแบบตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดข้างหลังแล้วแล้วตอนแรกก็ให้เฮียจีบอกเอาเฮียไปก่อนเฮียไปก่อนต่อ
ตอนนั้นก่อนตอนนั้นอ่ะตอนนั้นคือตอนที่กลัวที่สุดแล้วเข้าใจไหมมันคลานเร็วทำไม
มันหลอน
ไม่มีอะไรอยู่ดี
อ๋อก็ว่าทำไมตรงนั้นหมอจิมขึ้นสูงมาก
คิดว่ากลัวท่อ
กลัวไหมกลัวไหม
กลัวกลัวแต่แต่ที่แต่ที่รู้สึกว่าผมแบบสามารถไปได้ต่อ
เออ
โอ้โห
แล้วเห็นแล้ว
สภาพแบบเนี้ย
เอาจริงนะ
ไอไอตีลงมาจากท่านี้
กูชอบกูชอบ
กูชอบ
เหมือน feel ผมเหมือนนี่เลยเหมือนพี่หมอกพาน้องเดย์เข้าบ้านติ แม่งเกาะอย่างนี้ตลอดเวลาเกาะอย่างเงี้ยแล้วมันแบบมันมันเหมือนมันเหมือนเป็น react ของตัวว่าสรุปกูก็ต้องนำอยู่ดีต้องมาเกาะ
กินมากินโออิชิมาถึงด่านสุดท้ายแล้ว ขวดอยู่ไหนวะมึง ด่าผมอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ใส่ไปใส่ ใส่ไว้ตรงนี้ใส่ไว้ตรงนี้
ว่าก็เลยถามว่าขวดมันหายไปไหนหมดวะ
โอ้ย
คุณทั้งสี่คนคือทำภารกิจสำเร็จทั้งสี่ขวด
ทำได้ไงเก็บปั๊ม
มาดูเวลากัน คุณมิกคุณแจนนะคะทำเวลาไปได้
โอ้มีนับเวลาด้วย
ใช่ไงเขาหาผู้ชนะ
ยี่สิบสองนาทีสามสิบเก้าวินาทีค่ะ
นานอยู่นะ
เร็วไหม
นานนะ
และคุณจิมมี่คุณซีนะคะทำเวลาไปได้ ยี่สิบ
อุ้ยสองนาที
พอคันเร็ว
พอคันเร็ว
เร็วจัง sprint เลยจิบจิบสัมผัสอะดีเยี่ยม
เออใช่
ดีเยี่ยมอยู่แล้ว
เยี่ยม
แต่จิบ
ตอนนี้
ไม่ดีแล้ว
challenge จบลงไปแล้ว มาเติมความสดชื่นกันหน่อยดีกว่า
จิบวันนี้เยี่ยม
นี่เลย
จิตอะไม่ดีละ
กลิ่นข้าวโพดฮอกไกโดครับผม
นะครับโออิชิกรีนทีกลิ่นข้าวโพดฮอกไกโดเนี่ยผลิตจากยอดใบชาอ่อน สาม ใบนะครับหอมอร่อยสดชื่นจากชาเขียวแท้คุณภาพสูงนะครับและข้าวโพดฮอกไกโดแถมได้ประโยชน์จากคาเทชินนะครับสารต้านอนุมูลอิสระชั้นดีด้วยนะครับ
ยังไม่พอเขายังมีไฟเบอร์
ว้าว
ที่สำคัญเหมาะกับพวกเรามากๆ เพราะน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์อร่อยลงตัวแน่นอน
แล้วขับที่น้องซีแบบยืนยืนกรี๊ด
จิตสัมผัสของแค่หอมอร่อยสดชื่น
ฉันยังใจอยู่นอกร่างอยู่เลย
ใจอะไรนะ
ใจอยู่นอกร่าง
ใจนอกแด่ผู้อยู่รอด
เออ
ไม่ชอบอันนี้จังเลยแต่ผู้อยู่รอด
แล้วน้องซีก็ยังก่อน
อีกสองคน
เหมือนโรฟี่ที่แบบว่าฉันได้มาข้างใน
ก็เดี๋ยวขอให้น้องมิกกับคุณแจนเนี่ยฝากผลงานด้วยนะครับ
ผมว่าเดี๋ยวจะมีอ่าซีรีส์ Ossan's Love ครับ ตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่ก็ปลายปีนี้ได้ดูแน่นอนครับผม
น่าดูมากเลยเนาะ
เอาซองซื้อเลย
อ่าของแจนนะคะ ตอนนี้ก็มีบ้านหอ On Sale นะคะฝากติดตามด้วยทุกวันพุธนะคะ ก็หนีผีเหมือนกันค่ะแต่ว่าเรื่องนั้นเราไปปราบผีต้องไปดูกันเนาะ
ปราบได้จริงเหรอ
อยากเห็น
แต่เมื่อกี้วิ่งมากเลยนะแม่
อันนี้ชีวิตจริงอันนั้นการแสดง
โอเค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 
นะครับ คราวหน้าเนี่ยอยากจะเห็นพวกเราไป sip sense หรือว่าใช้จิตสัมผัสไหนนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามกันต่อได้เลยนะครับ กับ อี พี สองนะครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณโออิชิกรีนทีกลิ่นข้าวโพดฮอกไกโดน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ นี่ตามคอนเซปต์แค่ศูนย์และ sip เปิดจิบสัมผัสใหม่ของชาเขียวครับผม
ว้าว ไม่กลัวกี่โมง
หน้าทุกคนแบบ คือแบบทุกคนคิดว่ามันจบแล้ว
แล้วไง
เหมือนอารมณ์แบบในหนังแล้วแบบว่าโผล่มาตอนจบอีกรอบให้เราแบบว่าตกใจอ่ะเออ โอ้ยสนุกอ่ะ
เออ
ก็คือเป็นรายการหมอจิมน้องซี
ก็มีทั้งหมดสาม อี พี เนาะอันนี้ก็อี
เออเดี๋ยวเรามาลุ้น
พี หนึ่งแล้ว เดี๋ยวก็รอดูว่าซิปหน้าจะเป็นซิปอะไร
แล้วใครจะมาเป็นแขกรับเชิญที่ขนาด อี พี แรกก็แขกรับเชิญยังแบบว่ากุมขมับขนาดนี้นะเออ
เจ็บ คอแทนละ เจ็บคอแทนละ
จริงต้องไปซิปมั้งละ เอาล่ะก็เดี๋ยวมาติดตามรายการนี้ของโออิชิไปด้วยกันนะคะกับ Sip Sense Challenge ค่ะแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ